สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการ install ตัว wordpress นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ต้องอัปโหลดขึ้นไปที่ host เนาะแล้วก็แก้ wp config นะครับซึ่งทำอะไรค่อนข้างวุ่นวายนะครับแล้วก็เยอะแยะนะครับตอนนี้ก็มีวิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู1โดเมนนะครับก็ ที่ผมเพิ่งจด domain name ไปนะครับติดตั้ง host ไปนะครับถ้าสมมุติว่าอย่างของผมเนี่ยมีหลายโดเมนเนาะผมก็จะเรียกมาสักอันหนึ่งนะครับเป็นโดเมนนะครับ เสร็จแล้วเราก็อันนี้ของรักคอมนะครับถ้าใครใช้ของรักคอมก็จะทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกไปที่ wordpress นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งที่แบบง่ายมากนะครับแล้วก็เราสามารถติดตั้งตัวอื่นได้ด้วยนะครับ เขาก็จะเรียกมาเป็นแบบนี้นะครับก็เราเลือกที่ install now เลยนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เลือกเป็นโดเมนอะไรนะครับเราก็เลือก ของเราไปนะครับไม่ใช่อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ กายวาจา printing.com นะครับตัวนี้ก็ลบออกนะครับถ้าเป็น in directory เนี่ยต่อไปถ้าสมมุติเวลาเราจะติดตั้งหรือว่าเราจะเรียกใช้งานนะครับก็คือ กายวาจา printing.com แล้วก็ slash ตัวนี้นะครับเป็น directory นะครับ site name ก็ไม่เป็นไรตรงนี้เข้าไปเปลี่ยนทีหลังได้นะครับสำคัญก็คือ password นะครับให้เราใส่ password ที่เราจำได้นะครับ อันนี้เอาอะไรดีล่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอย่าตั้งแบบนี้นะครับเพราะว่าอาจจะโดนแฮ็กได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมลเรานะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ มาดูอีกอันนึงนะครับที่สำคัญก็คือในส่วนของ Advanced Option นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Auto Upgrade นะครับ เวลา WordPress มีการอัปเดตใหม่ๆนะครับเขาจะทำให้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Automatic Backup นะครับเลือกเป็นเดือนละครั้งก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าไม่มีความเปลี่ยนแปลงบ่อยๆหรือว่าถ้าเพื่อนทำมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆทุกวันนะครับก็อาจเป็นวันละครั้งก็ได้อันนี้ก็คือ Backup Rotation นะครับก็จะให้ทำซ้ำกี่ครั้งผมก็บอกว่าแค่2ก็คือถ้าสมมติว่าครั้งที่3เนี่ยก็คือจะไปทับครั้งแรกนะครับ เอาโอเคกดแบบนี้เสร็จแล้วเราก็กด install ได้เลยนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะส่งเมลมาที่เรานะครับว่าทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็แบบนี้ก็ง่ายมากนะครับถ้าใครเมื่อก่อนเคยใช้อยู่เนี่ยก็คือต้องอัปโหลดไปเสร็จเนาะแล้วก็แก้ไปสร้าง Database ไป ตั้งค่าในส่วนของ wp config อะไรพวกนี้นะครับก็จะเยอะแยะ ตัวนี้ก็ง่ายนะครับคลิกๆเอาไม่กี่ครั้งก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของ ตอนนี้เป็นโดเมนเนาะเป็น subdomain กับ subfolder นะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูด้วยนะครับ เผื่อในกรณีที่ เพื่อนๆคิดว่าเอ้ยมันน่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทำดูกันได้เลยนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่นี่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าไปในส่วนของแอดมินนะครับ ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทำการติดตั้ง WordPress เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ คลิปต่อไปอีก 2 คลิปก็จะเป็นในส่วนของ Subdomain กับ Subfolder นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ